สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะคะ สองสองสาม แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ พี่ๆค่ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะมาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ รายการแรก เป็นเหรียญดวงดีค่ะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย เหรียญดวงดีนะคะ รุ่นดวงดีของหลวงปู่ศิลา มาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นดวงดีของหลวงปู่ศิลานะคะ มีโค้ดมีตัวเลขนะคะ พี่ๆคะ ไปลุ้นตัวเลขกันเอาเองนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังเป็นนาคปกแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นนาคปกแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสีน้ำตาลแบบนี้เลย กันน้ำได้นะคะ กันน้ำได้ สวยๆ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบเลย หนาๆแบบนี้เลยนะคะ หนาๆแบบนี้เลย หลวงพ่อเงินไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นแบบนี้นะคะ ตรงก้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ หลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นนาคปกแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทิมค่ะ พระเนื้อผงหลวงปู่ทิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระเก่าๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้นะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกริ่งอุปคุตค่ะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้ค่ะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ ไม่ทราบเนื้อ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ไม่ทราบเนื้อนะคะ เก่าๆเขียวๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ พระกิ่งอุปคุต สวยๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย ขึ้นคราบเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผน พิมพ์คู่แบบนี้เลยค่ะ องค์เล็กนะคะ ไม่มีกิ่ง ไม่มีกิ่งนะคะ พระขุนแผนคู่แบบนี้เลยนะคะ เป็นคู่แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย องค์พระเก่าๆแห้งๆ ราดำขึ้นนะคะ มีราดำขึ้นนะคะ แบบนี้เลย พระขุนแผนองค์เล็กนะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ เป็นแบบคู่ติดกันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาค่ะ มีโค้ดมีตัวเลขนะคะ มีโค้ดมีตัวเลขหลวงปู่ศิลานะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลาค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ปีสองห้าหกสองนะคะ ปีสองห้าหกสอง มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระล่วงค่ะ เนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแบบนี้ แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระล่วงเนื้อชินสนิมแดงนะคะ สวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ๆ เหรียญจุฬาลงกรณ์เก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ ตัวเหรียญกลมๆใหญ่ๆ ด้านหลังเขียนว่าหนึ่งบาทค่ะ ด้านหลังเขียนว่าหนึ่งบาทนะคะ มีเศียรช้างแบบนี้เลยนะคะ สยามรัฐนะคะ สยามรัฐ แบบนี้เลยสวยๆนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ องค์พระองค์พระนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆตามสภาพนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทค่ะ เหรียญใหญ่นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา ไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นเลยนะคะ กรอบเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน เป็นโค้ดแบบนี้ค่ะ มีโค้ดนะคะ พระกิ่งมีโค้ด นี่นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิม มีโค้ดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆ สภาพเก่าเก็บนะคะ สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ พระกิ่งมีโค้ด มีเสียงกิ่งนะคะ ของหลวงปู่ทิม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะ พระองค์นี้ไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบเก่าๆวินเทจแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หนาๆแบบนี้เลย พระไม่ทราบที่นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโลหะแบบนี้เลย เก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ เป็นเนื้อโลหะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้นะคะ ว่าเป็นพระอะไรนะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นิ้วมือนิ้วเท้าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเลย เก่าๆตามสภาพนะคะ สภาพใช้มาค่ะ สภาพใช้มาองค์นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระรูปหล่อ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระผงปากน้ำค่ะ พระผงปากน้ำแบบนี้เลย เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันค่ะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมมีห่วงแบบนี้ขึ้นคอได้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเลี่ยมกรอบสามห่วงค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลเลี่ยมกรอบสามห่วง เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ แบบนี้เลย เลี่ยมกรอบสามห่วง เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆตามสภาพเลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่หมุนค่ะ พระเนื้อผงหลวงปู่หมุนฝังตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะพี่ๆค่ะ มีห่วงขึ้นคอได้เลยนะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาท พระเนื้อผงหลวงปู่หมุนนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ สีทองแบบนี้เลย พระสมเด็จสีทองแบบนี้เลยนะคะ องค์พระเป็นเนื้อโลหะค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะสีทอง ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีทองนะคะ แบบนี้เลยพระสมเด็จ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเขียวๆตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย ตามสภาพเลยนะคะ เป็นการเทหล่อก้นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท นี่นะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญผีค่ะ เป็นเหรียญผีไม่ทราบที่นะคะ เหรียญผีแบบนี้เลย เก่าๆตามสภาพนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆสวยๆตามสภาพเลยค่ะ เหรียญผีมีห่วงนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ แบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ได้พระสมเด็จองค์เปลือยๆมาสององค์นะคะ นี่นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่ง เป็นพิมพ์วัดเกตชโย ลงรักปิดทองเก่าๆค่ะ สภาพใช้แบบนี้ ลงรักปิดทองเก่าๆ สภาพใช้แบบนี้ หนึกๆเลยนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆตามสภาพเลย เป็นการลงรักปิดทองเก่าๆ รักล่อนๆทองล่อนๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อย บาท สมเด็จรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ พระสมเด็จรายการที่สอง เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพแบบนี้เลยค่ะ สวยๆสภาพดีนะคะ ติดเส้นใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีนะคะ พี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย สมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ ติดเส้นใต้ใต้ฐานแบบนี้ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ จุกจะประมาณนี้เลยนะคะ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่กรอบมันเก่านะคะ พี่ๆค่ะ กรอบมันเก่ามันไม่ค่อยเห็นนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ กรอบเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อ หมากทุยไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย หมากทุยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือน เลี่ยมกรอบพลาสติก เปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก็บนะคะ สภาพเก่าเก็บนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไป เป็นเหรียญรุ่นใบเสมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อไปเก่าๆเขียวๆสภาพใช้นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อไป ปีสองห้าเจ็ดแปดค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองห้าเจ็ดแปด เป็นเหรียญใบเสมาแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆเขียวๆคราบๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลย มีสายสิญจน์มัดไว้นะคะ เก่าๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมัดสายสิญจน์เก่าๆแบบนี้ กรอบเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีพศสองห้าหนึ่งสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ เก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังติดเม็ดแร่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังติดเม็ดแร่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่ๆค่ะ เซตนี้นะคะ เซตนี้ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากนะคะ องค์นี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เป็นพระ รู้แต่ว่าเป็นพระบุเงินนะคะ เนื้อว่านบุเงินแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ เนื้อว่านบุเงินนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงยาสีด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ลงยาสีด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีทอง สวยๆลงยาแบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญกลมนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญกลม ตัวเหรียญเป็นเหรียญสีทองค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญสีทองนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าปราบฮ่อนะคะ ด้านหลังเขียนว่าปราบฮ่อนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญกลมสีทองแบบนี้ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท สวยๆสภาพดีเลยนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ องค์เล็กๆนะคะ นี่นะคะ พระปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลย ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตที่สองค่ะ เซตนี้นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เซตนี้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เริ่มจากพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมเงินค่ะพี่ๆค่ะ พระสมเด็จเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พระสมเด็จมีหูมีห่วงนะคะ ขึ้นคอได้เลย พระสมเด็จเลี่ยมเงินเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นแบบนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เลี่ยมเงินค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ ไม่มีเสียงกิ่ง พระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ไม่มี ไม่มีเสียงกิ่ง ด้านบนนะคะ เป็นโลหะสีทอง ด้านล่างเป็นสีเงินเงินนะคะ ด้านล่างตรงฐานเป็นสีเงินเงินค่ะ ข้างบนเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ ใต้ฐานมียันค่ะ ใต้ฐานมีรอยจานยันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานยันแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปเซตต่อไปนะคะ รายการเซตต่อไปเซตนี้ค่ะ เซตนี้องค์ละ สองพันห้าร้อย ค่ะ องค์ละ สองพันห้าร้อย เริ่มจากองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ไม่มีเสียงกิ่งค่ะ ไม่มีเสียงกิ่ง นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ มีห่วงขึ้นคอได้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกิ่งก้นถ้วยนะคะ คล้ายๆกิ่งก้นถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินนะคะ พระกิ่ง องค์พระกิ่งเป็นสีเงินเงินนะคะ เอ้ย เป็นสีทองทองนะคะ องค์พระกิ่งเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ สองพันห้าร้อย รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นงาค่ะ งาแกะแพะไม่ทราบหลวงพ่อ งาแกะแพะแบบนี้เลย ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็น นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆ เป็นงานะคะ เป็นงา สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ